สวัสดีครับ ชาวกาญจนบุรีครับ ผม นายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกุลนิจครับนายกอบจใหม่ป้ายแดง วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ ในวันที่เลือกตั้งนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนที่มาลง ให้ท่านอื่นด้วย เนื่องจากมีการเข้ามาใช้สิทธิ์นะครับ ก็อันนี้เป็นระบอบประชาธิปไตยใน ผมเข้ามารับตำแหน่งหน้าที่นายกอบจแล้วเนี่ยก็ ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมด ส่วนนโยบายที่เร่งด่วนมันเยอะมากนะครับจริงแล้วปัญหาที่เรามีอยู่ของกาญจนบุรีเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะแต่จะค่อยๆแกะไปครับ ระบบสาธารณสุขเองที่มีปัญหา วันนี้หลาย ๆ ที่รถติดละในเรื่อง EV bus ที่เราได้คุยกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเอาไว้เนี่ย มีโอกาสที่เป็นไปได้สูงมาก แล้วก็เดี๋ยวจะวางแผนกันว่าเราจะเริ่มเดินหน้าได้กันเมื่อไหร่ ส่วนนโยบายดั้งเดิมระบบสาธารณสุขสาธารณูปโภคระบบคมนาคมขั้นพื้นฐานเนี่ยก็ยังเดินหน้าตามแผนที่วางไว้ของปีที่แล้วอยู่ครับ ก็คาดว่าผลงานน่าจะเริ่มเด่นชัดก็เป็นปีครับไม่ใช่ว่าเร็วทีเดียว แต่ว่าทุกๆอย่างจะเดินหน้าไปนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วันนี้เปิดประชุมสภาเองเนี่ยก็จะไปเรื่องใหม่เรื่องนึงคือการไลฟ์ให้ทุกคนได้รู้ว่าเราทำอะไรเราคุยอะไร ก็เป็น เรื่องของ good governance นะครับการธรรมาภิบาลในการบริหาร ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญ วันนี้ต้องโปร่งใส ทีมพลังการเอง ทีมสจทีมบริหารเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดเผยให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราทำอะไรใช้อะไรไปบ้างครับ
ท่านนายกครับเข้ารับตำแหน่งแล้วในสิ่งแรกที่ท่านจะ ทราบว่าอะไร
ก็มันทุกอย่างเลยครับมันเดินไปนะผมคิดว่าผมน่าจะเดินในแนวหน้ากระดานนะผมคงไม่เลือกทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเพราะว่าทุกปัญหามันรอไม่ได้ วิธีการแก้ไขปัญหาองค์กรของผมส่วนใหญ่ทำเป็นหน้ากระดาน เริ่มต้นไปพร้อมๆกัน ระบบสาธารณสุข ระบบคมนาคมการศึกษา กีฬามันต้องเดินไปพร้อมๆกันเดินแบบหน้ากระดานครับมันจะเร็วเราคงไม่ได้เริ่มอะไรอะไรก่อนชัดเจน แต่จะเริ่มไปพร้อมๆกัน
นี่อย่างเรื่องโรงพยาบาล
ครับ
อบจนี่ยังไง
ตัวจอมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว คือมันมีโมเดลอยู่ที่ภูเก็ต ซึ่งผมเคยไปเห็นมาแล้วแหละ แล้วก็แต่ผมว่าเราทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะเลย เรื่องนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมสามารถให้บริการประชาชนได้ฟรี โดยที่ยกระดับมาตรฐานการบริการมาแบบเอกชนเลยอะซึ่ง ก็ใช้งบบัตรทองนี่แหละมาใช้บริหารจัดการไม่ได้ยากอะไร ก็คิดว่า หาสถานที่ ออกแบบก่อสร้าง EIA แล้วก็ก่อสร้าง กว่าจะได้เปิดจริงก็น่าจะหลายปี 3 ปีขึ้นไป ระหว่างนี้ส่งคนเรียนก่อน ส่งลูกหลานเราเนี่ยไปเรียนพยาบาลไปเรียนเทคนิคการแพทย์ กลับมาจบพอดีมาทำงาน ก็คนเมืองกาญจน์รักษาคนเมืองกาญจน์ เพื่อคนเมืองกาญจน์
ครับแล้วท่านมีอะไรที่จะฝากกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจน์ไหมครับ
ก็ไม่คงไม่ได้ขออะไรมากครับใช้ชีวิตตามปกติเลยแล้วผมมีหน้าที่ทำให้คุณภาพชีวิตของทุกคนดีขึ้นก็ผมว่าความร่วมมือความรับผิดชอบส่วนตัวเนี่ยสำคัญ หลายๆอย่างมันอาศัยความรับผิดชอบอะ ยกตัวอย่างเรื่องขยะเนาะถ้าเรารับผิดชอบกันเองระดับหนึ่งเนี่ยการบริหารจัดการขยะง่ายมากเลยไม่ใช่มีปัญหาอยู่ปัจจุบันนี้แต่อย่างโมเดลต่างประเทศเองการคัดแยกขยะตั้งแต่ครัวเรือนเนี่ยโอ้สำคัญมาก เนี่ยคือถ้าเป็นอยากได้ความร่วมมือจากประชาชนก็คงเป็นเรื่องไม่กี่เรื่องที่ทุกคนทำได้อยู่แล้วเช่นการคัดแยกขยะเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเรื่องขยะเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำเป็นวาระแห่ง ของจังหวัดอีกทีหนึ่งเพราะว่าปัญหาเรื่องนี้มันเป็นไม่มีใครเป็นเจ้าภาพวันนี้อบจ.น่าจะลงมาเป็นเจ้าภาพเองครับ เดี๋ยวรอดูการจัดการแก้ไขปัญหาบ่อขยะที่เรื้อรังตรงแก่งเซียนครับ
ถ่ายภาพ ร่วมแสดงความยินดีเดี๋ยวท่านรองเตือนก่อนนะคะ ไม่เห็นนะ ท่านเลขานุด้วย ทีมผู้สื่อข่าวนะคะ โบกมือได้นะคะโบกมือได้ทักทายได้เบาๆ อย่าทักแรงเดี๋ยวตกใจ รีบเลยงานงอกกับพิธีกร
ไล่ไปต่อแถว
ต่อแถวทางนู้นเลย รบกวนต่อแถว ได้ไหม